Hello, I'm Ploy.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ploy Warinn Channel นะคะอู้ยในที่สุดนะคะก็สปริงแล้วเย้แต่ว่าอากาศยังแอบเย็นอยู่นิดนึงนะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าเมื่อสปริงมาถึงนะคะ แดดออก อากาศเย็นๆ สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือ คืออะไร <laughs> คือการออกมาถ่ายรูปกับดอกซากุระนั่นเองนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Cherry Blossom นั่นเองนะคะ นี่วู้ด้านหลังพลอยเต็มเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ David Lam Park นั่นเองนะคะ เป็นสถานที่ที่คนนิยมนะคะ ออกมาดูดอกซากุระบาน เพราะว่ามันเยอะมากทุกคนแบบเต็มเลยอะคือตอนดอกไม้เปลี่ยนสีที่นี่ก็คือสวยมาก และที่สำคัญนะคะ มันอยู่ใกล้ที่ฝึกงานเก่าของพลอยทุกคนพลอยก็เลยแบบค่อนข้างคุ้นเคยกับที่นี่นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ดีกว่าโอ้ยไปค่ะ ไปตามดูบรรยากาศในการถ่ายรูปไปกับพลอยเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นนะคะกลางคืนเขาก็จะมีงานด้วยมันเรียกว่างาน Vancouver Cherry Blossom Festival นั่นเองนะคะ เพราะว่ากลางคืนอ่ะเขาก็จะมีการประดับตกแต่งไฟตามต้นซากุระนั่นเอง ไปค่ะ ตามพลอยไปเลย โอ้โฮ คนเยอะมากนะคะทุกคนเจ๊ใหญ่พาลุยจะต้องกรี๊ดแน่นอนถ้าเห็นคลิปนี้ จะบอกว่าข้อดีของ David Lam นะคะ นอกจากมันกว้างแล้วนะทุกคนมันยังอยู่ติดริมแม่น้ำอีกซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือ Granville Island นั่นเองวู้ ไปค่ะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอันนี้ก็คือเขาก็มีเลนจักรยานด้วยนะคะ ซึ่งเราต้องให้จักรยานนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลนของเขา โอ้ย ตอนนี้กำลังจะไปถ่ายรูปที่ริมน้ำค่ะทุกคน วู้ สวยมาก คือตอนฝึกงานครั้งที่แล้วมันเป็นช่วง ไอ้นี่แล้วว่าแบบ ช่วงแบบช่วงส่งท้ายของ fall แล้วอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้มาเดินตรงนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเห็นแล้วแหละว่าแบบมันสวยมาก วันนี้นะคะ อากาศดีมาก แล้วก็ช่วงนี้ที่พลอยมานะคะ เป็นช่วงวันหยุดยาว holiday นะคะสำหรับช่วงเทศกาลอีสเตอร์พอดีเลยโหคนเยอะมาก นี่ขนาดมาแบบตอนบ่ายแล้วนะเนี่ย ตอนแรกตั้งใจจะมาตอนเช้านะคะ แต่ว่าสู้ไม่ไหวค่ะทำเล็มฝึกงานอยู่ <laughs> ก็เลยได้มาตอนบ่ายแทน โหบรรยากาศดีมาก คือแบบ บอกเลยว่าทุกครั้งนะคะที่แสงแดดออกนะ ตามแบบ Public Space ต่างๆนะคะ จะเต็มไปด้วยผู้คนเลยอะทุกคน ก็จะมีเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรม บางคนก็ห่อข้าวห่อขนมนะคะ มาปิกนิกกันนะคะ สังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ Enjoy sunshine มาก โอเคค่ะทุกคนยังไงนะคะพลอยก็ขอฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ploy Warinn Channel ด้วยนะคะพลอยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการชมดอกซากุระที่ Vancouver ไปกับพลอยจะทำให้ทุกคนยิ้มตามนะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอกระซิบบอกก่อนนะว่าช่วงนี้สปริงแล้วนะคะ นั่นแปลว่าว้าวได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ